น่ารักมากๆเลย เดี๋ยวเชิญถ้าใครมาดูแลเชิญขึ้นมาดูได้เลยนะฮะพี่ครับเชิญมาดูแลได้เลย เพื่อมาเป็นเพื่อนกัน นี่
แม่ครับ
คุณแม่เรียนเชิญเลยครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีครับแม่เชิญ
โอ้
เชิญแม่เลยครับเชิญแม่เลยครับ สำหรับของมีค่าฝากไว้ที่ดีเจนุ้ยได้เลยนะครับคุณแม่
จะดีเหรอคะ
เห็นกระเป๋าแม่ไม่ได้เลยนะ
กระเป๋าแม่ นี่แล้วแม่ไม่ธรรมดานะแม่ได้กุหลาบจากเบลล่าด้วย ต้องยอมแล้วนะ
ใช่ต้องยอมคุณแม่แล้วค่ะ
ต้อง ครับแม่
อายุแปดสิบห้าแล้วค่ะ
โอ้โห
เห็นไหม
แข็งแรงมากครับ
เห็นไหมฮะ ชอบพรหมลิขิตอยากรู้เลยว่าคุยอะไรกันนะฮะ
ได้ครับไม่ถึงบ้านเลย
อยากรู้เลย
ใช่ครับ
ฮะ
ถึงครับแม่ครับครับ
พี่ป๊อปให้เบอร์โทรคุณแม่ดีกว่าหรือว่า
อะไรนะ
ให้เบอร์โทรไปเลยดีกว่า
เดี๋ยว
จะได้คุยกัน
เดี๋ยวเอาเบอร์โทรแม่
โอเคนี่ทีมงานดูแลอย่างดีฮะทีมงานดูแลอย่างดี
ครับ
โอเค คุณลูกคุณแม่น่ารักมากเลยเก็บทุกท่วงท่าบรรยากาศ ติดตามคุณแม่ได้ทาง YouTube นะฮะ โอเค และท่านต่อไปครับชื่อ